สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะแม่ปุ้ย
จ้า
คิดถึงลูกไหม
คิดถึง
แม่ปุ้ยทำอะไรสบายดีไหม
เงียบเหงาตั้งหลายมื้อ
เงียบเหงาบ่
อืมมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้หันมีงานแล้วบ่เงียบเหงา เพราะว่ามีงานขาวดำ
เจ อ๋อมีงานขาวดำมีงานรับจ็อบแล้วแม่ปุ้ย
รับจอบแล้วค่ะ
แม่ปุ้ยทำอะไรนั่น
รับจอบแล้วน้องก็จะปิ้งไก่เนี่ยเขาสั่งเขาสั่งเหมือน <laughs> ซีใหม่ซีใหม่ก็ปิ้งให้
ใครก็เอาเนาะโพดโพ
ปิ้งไก่ค่ะเท่าใดก็เอา
เห็นผ้ายางน้องเคซี่เอามาให้หรือยังคะ
เออสวยมาก
เอามารีวิวหน่อยแม่
รีวิวเลยเนาะ
เออรีวิวจากผืนแหน่สองผืนสามผืนซื้อแม่ซื้อมาให้แม่ปุ้ยสี่ผืนนะคะผ้ายาง
สี่ผืนค่ะ เอามาดูสองผืนค่ะ
จ้านะคะ
นี่ไง
ซื้อแบบเซตเดียวกันเลยแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยได้ยินข่าวว่าแม่ปุ้ยจะออกโต๊ะเหรอ
อืม นี่ไง ออกมาแล้วในวันอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์หน้าเขาจะมาส่ง
เขาจะเอามาส่งใช่ไหมคะ
ใหญ่เท่านี้ล่ะ ใหญ่เท่านี้แล้วก็ยาว
อ๋อแม่ปุ้ยจะเอาโต๊ะมาแล้วก็เอานี่ปูนะคะ
สตีเลยอะ เอานี่ปูเดี๋ยวงานนี้แล้วก่อน ตอนนี้ยังบ่เห็น
เป็นผ้ายางสีสีไม
โอ้ก็จะเปลี่ยนจากตัวนี้
้
ฮะจ้าเป็นจ้าอันนี้เป็นเบิร์ดสุดนี่ แล้วก็เอามาใหม่เลย
เปลี่ยนแล้วล่ะ
เปลี่ยนคนนำบ่
เป็นดาราแล้วเนี่ย
เปลี่ยนอยู่ฉันขายปิ้งไก่นะฉันไม่ได้ขายความสวย บอกก่อนนะคะใครจะดูความสวยฉันไม่มีค่ะ <laughs> จะดูความปิ้งไก่ขายและทำกับข้าวได้ค่ะ
อ๋อเพิ่นมีเตาขนาดเล็กสำหรับปิ้งน้อยๆไม้
ได้
แล้วเพิ่นก็มีเตาใหญ่ๆสำหรับปิ้งหลายๆไม้
ถูกต้อง
เท่าใดก็เอาว่าแต่เป็นเงินติ อันนี้เขาเจ้า อั่น สั่งสี่ไม้ไม้ละสิบบาท
สั่งซีใหม่ นั่นแหละ
ก็ดังไฟย่างให้
ให้
Oh my god ค่ะพี่น้องซื้อสี่ไม้ก็ดังไฟให้จะเฮ็ดโพดเฮ็ดเหลือเฮ็ดเกินเฮ็ดจริง
เฮ็ดจริงเฮ็ดจากว่าติ
นะคะ จ้ะ
แล้วก็สิไปงานมื้อแลง
มีงานบ่
งานขาวดำนั่นล่ะ
แล้วงานของเราล่ะวันที่สี่มีอะไรบ้าง
24เอ้ยยังหนูเพิ่นยังบ่โทรมาหาเลยเพิ่นจะเอายังไง
เพิ่นสิให้
จะให้แม่ทำเลิศหรือไม่เลิศแต่ว่า
เลิศเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ว่านางรำน่ะให้นางรำน่ะ ให้เลิศเลยนะ แม่จะโชว์ให้เธอน่ะดัน
นางรำนี่ปกตินี่กี่คน
สามยี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ถึง
ห้า
ห้า
สามสิบเนาะ
คนเออ ไอ้ยี่สิบเจ็ดปกตินะที่ลำนะ
โอ้ยี่สิบเจ็ดเนาะต้องต้องแนะนำตัวอย่างนะคะ
ที่ลำ
ตัวอย่างนางรำไม่เอาตัวกลาง เอาตัวขอบสองขอบนะนางรำ
และยี่สิบเจ็ดคนนี่ปกติเนี่ยทุกวันขึ้นขึ้นสิบห้าค่ำแต่ละเดือนต้องรำสรำในความสามัคคีแม่นบ่
จ้า จ้า จ้ารำในความสามัคคี
อ้าวยี่สิบเจ็ดคนเพิ่นสิไปจ้างผู้ละจักบาทมันสิบ่เบิดหลายบาทติส่วนยี่สิบเจ็ดคนเนาะ
บ่ฮอดพ้นอันนี้เขาดำหน้าน่าจะได้ยี่สิบวันที่ยี่สิบซุ่มเฮานี่ โชว์ให้เบิ่งเฉยๆโชว์ให้เบิ่งแล้ว
แม่ปุ้ยบอกเพิ่นแน่ว่าแล้ว แต่เพิ่นสิใส่ซองบ่ได้จำกัดว่าต้องหลาย
เออไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้
มันไม่ได้ตีตายเป็นคนไป มันแล้วแต่
ไม่
จ้า
ว่าเอาซองอันนี้เพิ่นให้เดี๋ยวจั่งคุยกันมื้ออื่นจ้าเรื่องนั้น
จ้าเพิ่นให้พอใจให้เท่าใดก็แล้วแต่เพิ่น
เป็นรำเป็นรำอะไรคะวันที่สิบสี่
รำบวงสรวงเพลงแรกแล้วก็
แล้วก็วันพระขึ้นสิบห้าค่ำทุก
วันพระ
วันพระโอสิบห้าค่ำ
เป็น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 ประเพณีของหมู่บ้าน
ถูกต้อง
ทุกวันพระที่ศาลน่ะ
อืมเป็นข้างขึ้นเท่านั้น
ข้างขึ้นข้างแรมไม่เอา
ที่ศาล
วันพระใหญ่นะคะ
อืม
ที่ศาลปู่สุวรรณนาค ราชและ
อ๋อ
ย่า
อืม
ที่ศาลปู่สุวรรณคราชที่อ่าย่าคำกองแก้วนาคินี
ย่ากองแกนาคราช เออนาคราช ค่ะ
นะคะ
โอเคเลยทุกวันพระแรมขึ้น
ทุกทุกวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ
เป็นจั่งใดจ้าแม่ปุ้ย ลูกสาวกลับบ้านคิดฮอดบ่
คิดฮอด เหงาหงอย บ่ บ่มีผู้ใดมาหยอก บ่มีผู้ใดมา อั่น แซว
สิลองปูโชว์ดูนี่ เอาอันหนึ่ง อันหนึ่งค้าง
เอาอันนี้
โซ่มันกับบ่งามเลยเนาะโต๊ะบ่งามเลย
ไว้ เออปูเข้าไปแล้วก็จะสวย
อืมเขามากัดฉันแล้วนะคะโต๊ะไม่สวยเขาบอกนะโต๊ะไม่สวยแล้วปูไม่สวยค่ะ
เมียนได้ออกสะก่อน
แม่น
บ่ ๆ เฮ้ย เอาส่ำนี้ล่ะ
บ่โซ่เนาะ
เอาเบิดเลยบ่เอาซั้น
เอาเบิดเลย
เอาก็ได้หกออกเบิดแล้ว
เฮ็ดโลด ฉันโซ่เนี่ยฉันต้องโซ่หมดเด้อค่ะเด้อ
นี่นะ
อ้าว
คุณอาแม่ปุ้ยชอบไหม
ชอบค่ะ เห็นแล้วก็ โอ๊ย ตายแล้วฉันว่าสวย เอามาพี่เฮ้ยตัวนี้
ขออนุญาตยกก่อน
นี่เห็นไหม
สีนี้มันสวยอยู่แล้วล่ะ
อืมเป็นไม้ธรรมชาติ
ดีไหมมันสวยอยู่แล้วนี่ค่ะ FC เห็นไหมคะ
สีไม้มันสวยอยู่
เอา
แล้วก็จะ
แล้ว
มาไว้ผิด
เห็นไหมนี่มัน
เพราะว่าเก็บแล้ว
มันมันยาวมันกว้างแห้งเลยจ้ะคุณนะ
เท่ากับ
บ่เฮ็ดแล้วก็ตั้งโลดเดี๋ยวสิว่าบ่เปลี่ยน
เออบ่บ่ได้
อ่ะแม่ปุ้ยลองปูผืนเดียวเลยเอาออกหมดเลยผืนเดียวก็พอมันยาวมากเลย
เอาปูอันเนี้ยยาว ยาวยังบ่ต้องอ้ออันนี้นะเขาปกซื่อ
บ่พกไว้
ปกไว้เลย เออนั่นแหละ
ๆเออให้เอาออกมาสักก้อน
โอ้ยยาวให้ดูซื่อ
ยาวมากเลิศมากแม่ปุ้ยเล
ยาวมาก
ๆยาวมาก
ิศนะคะ
ดี
คุณแม่ปุ้ยโอ้ย
เห็นไหม ผืนเดียวได้ตั้งเอ่อ
เออเดียวกันอันนั้นแล้ว
ครบเลยค่ะ
ครบเซตเลยเห็นไหมเวลาเราได้โต๊ะเราก็คุมเลย
เออ
แล้วก็ใส่โต๊ะนั้นด้วยแล้วค่อยทำ
แล้วก็ใส่ตัวนั้นด้วย แล้วค่อยทำเข้าบอพอให้อันมันโตมาก่อนแล้วโชว์ครั้งเดียวเลยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นไงบ้าง
อืมนี่สวยค่ะ
โอเลิศ
อันนี้ก็ อันนี้ก็โชว์ไว้อย่างนี้แหละเลิศไหมคะแม่ปุ้ย
เออสวยค่ะ อืม
เลิศค่ะ
สวยค่ะ FC ทั้งหลายสวยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ลูกสาว
อ่าดีมากๆเอานั่นน่ะจัดโต๊ะให้เล่าบัดนี้
สวย
สาวพามาให้ค่ะ
เลิศ อันนี้ก็น้องเคซี่ซื้อมาฝากแม่ปุ้ยที่ขอนแก่นเยอะแยะเลยไม่แพงค่ะผลละร้อยเอง
อืม ขอบคุณอืมลูกสาวสวยไปสวยสวยๆแล้วก็ซื้อของมาฝากแม่ด้วย
ใจดีมาก
ขอบคุณมากๆ
นะคะ
ไม่มีอะไรจะขอบคุณ
ขอบคุณและขอบคุณค่ะ
สวยค่ะ รอโต๊ะมาก่อน
เออ
เนาะเห็นไหมคะ
จะมาเร็วๆนี้ เร็วๆนี้
ขอบคุณ FC ก็แล้วที่
ก็ดูดีนะคะ
นี่แหละเท่านี้แหละสเนี่ยขนาดนี้แหละเขาจะทำขนาดนี้
นะคะ ขอบคุณนะคะช่องนาคราชแบรนด์ Official ช่องของน้องเคซี่น้องเคซี่เป็นคนซื้อเองนะคะนี่
แล้วก็เอาตัวนี้ออก อืม จ้าขอบคุณมาก ๆ สวยค่ะ
ซื้อมาให้เลาซื่อนี่ล่ะจ้ะเรามาถ่ายคลิปหากินนำเลา
อืม ถูกต้อง
ยกโต๊ะมาใส่แม่แม่บัดนี้
ยกของเราไปแล้วยกของเราไปแล้ว
โอ๊ยสิได้เมี้ยนไว้อยู่มื้ออื่นบ่ได้ขายของเด้อมื้ออื่นเช้า
ยกของเราไปแล้วก็บเอามา
อ๋อมื้ออื่นติดงาน
ติดงานค่ะ มื้อเดียวติดงานค่ะ เขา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 เว้าง่ายๆเขาจะล้างแล้ว
จ้า อ๋อ นี่เลิศ
ค่ะเลิศ
โต๊ะเป็นตาคว่ำแท้แม่
บ่เป็นหยังคราวเดียว มันมันบ่ได้
ปิ้งไก่สี่ปิ้ง ผู้ใดเขาเจ้าสั่งสี่ปิ้งก็ อั่น เอาคือเก่าเลิศแรง
อือฮึเฮ็ดจั่งใดล่ะเงินเนาะแล้วก็ลูกค้าประจำ
ไปหาซื้อ ไปหาซื้อหมอลำมาสิพาไปเบิ่งหมอลำ
มันบ่มี
คือใช่แท้
เขาเขาเปลี่ยนระบบเสี อีสานนะ
อยู่บ้านหนูมีซุมื้อเดี๋ยวนี้บุญบั้งไฟ
อยู่ไส บ่มีบ้านเฮา
ไล่ไปเบิดเลยแต่ท่าคันโทเดี๋ยวนี้แห่มื้อนี้อย่างใหญ่เลย
อืมอย่าไปอยู่
บ้านหนูมื้อนั้น
ปุ้ยบ้านอนนองบุซิมได้อลังการ
แล้วแล้ว
โอ้ยสิได้เนาะ
แล้วแล้วปนมปสิมนั่นอืมข้าสันน่ะไม่ยอมค่ะ
สิได้คันซันเรา คักเถอะ
ไม่ยอมค่ะ
เออแม่นเนาะ
สามมือกับสามมือนะคะ แม่บริวันเด้อคันหมอลำนั่น
ติ
อืมอันนี้นะคุณนายป่อสั่งว่าเอาบ่ได้บ่เฮ็ดบ่ได้
ติ เพื่อนสาวคือบอกให้ไปเอาแนวกินอยู่เพื่อนสาว
มื้อใดมื้อนี้บ่มื้อนั้นหล่อนแกงอันน่ะแซ่บอยู่เด้อขอบคุณหล่อนอยู่นะคะ
ติ
แกงกระท้อนใส่ไก่ค่ะ แม่ก็ไปเอามากิน
ติ
อืมแซ่บ
อืม วันนี้วันนี้ก็เฮ็ดไอ้แกงหน่อไม้กระดูก
โอเค
ต้มกระดูก
หมู
ต้มเนื้อนี่ล่ะ
อืม
ก็หมู เอ่อ ไก่ใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บ เป็นแกงจืดอิหยังนี่ล่ะ
แซ่บ หล่อนเฮ็ดแซ่บ
เลาเลิศ
บัดบอกโทรมาโอ๊ยเว้าออกอากาศบ่ได้นะอีดอกแต่เราว่ามาเอามาเอาของกินเอิ้นหยังก็สร้างฉันก็ไปคือเก่า
เลาเว้า เลาเว้าจั่งซั้นล่ะ เลาเว้าแบบจั่งซี้ล่ะ เพื่อนเพื่อนหญิงเนาะ
เออ เออค่ะ
แล้วนายโพธิยังไม่มา
ยังค่ะ
ในบ้านนายโพธินะคะ
สีแดงนั่นน่ะเขาซื้อมาแล้วนะ สีอื่น สีซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อมาแล้วยังไม่ได้เอาไปใส่นะคะถ้าเขามาจึงเอามาใส่นะคะ
ซื้อหยัง อะไร
อย่ามากะโหลกกะลานั่นน่ะเปน้องหยอยอยู่นั่น
ที่ไปเปลี่ยนก็บอกไปเปลี่ยนให้
ไม่ค่ะ ฉันกลัวคนมาหยุมสันของสัน
แล้วบ้านหลังหนึ่งที่ว่าข้างในซอยใครเป็นคนอยู่
ไม่รู้ว่าเขาขายผ้านะแม่
พี่เสือ
เสือ
แม่ไม่รู้นะเคซี่ขายผ้า
พี่เสืออ๋อพี่เสือพาไป
เออเสื้อผ้าเสือ
พาไปกับ
อ๋อ
พาไปไปอยู่
อัน
สายสมร
ใส่สมอนแล้วกะที่อหย่างก็อีกกันอีก
เออ หลังนั้นยังตกลงกันไม่ได้ เพิ่นอยากได้อัน อันอันอยากเอยากแย่อันอันอันนั้นว่าอยากได้ราคาซ้ำนั้น
อันนี้
เขาอยากได้พันหนึ่งเราอยากเราว่าต่อมาหกร้อยแต่มันยังไม่ผ่านนะคะคือ
อืม
ยังถ้าแต่มีคนอยู่ก็ให้เขาไปอยู่ เพราะว่าราคานี้มันจะ
จ้ะแม่ อ่า บ้านแม่ปุ้ยก็มีความเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้าน แล้วก็เรา แม่ปุ้ยกำลังสั่งโต๊ะมานะแม่ แม่สั่งโต๊ะอีกอันหนึ่งแล้วสิมาเรียงส่ำกันเลยแม่นบ่บัดนี้
ตามกันเลย
อันนั้นสิเอาไว้ไสบัดนี้
อะไรอันจังมาสิพิจารณากับอีหลาล่ะคะอีหลาเห็นสมควรอยู่นี่ก็อยู่นี่ตะปูไหมก็อยู่นี่คือจังใดนั่นล่ะ
เอาไว้หั้นก็ได้ แล้วหม้องนี้ก็อันหนึ่ง
เออแล้วก็ปูอันนี้ดูดีไหม
แม่น
นั่นก็หลังคานั่นก็เห็นไหมสีชมพูออกสวยนะคะ
โอ้หลังคาใหม่
เออดูใหม่สิ
อ้า
เปลี่ยนแปลงมากมายนะจ๊ะเธอไม่ไม่
ย บ่เห็นหลังคา
จ้า ลูกสาวสัตว์
ป๊าด หลังคาใหม่
แม่เปลี่ยนแปลงตั้งหลายอย่าง
ผู้ใด ผู้ใดบริจาคล่ะนี่
ก่อนจะเอากับคนอื่นน่ะก็เอาให้ตัวเองไม่มีใครค่ะซื้อเองค่ะ
เว้าหยอกค่ะ อันนี้คือแม่ปุ้ยซื้อเองเอ่อ
เออ เพราะว่า
มี FC เมตตาไก่ย่างนะคะ
เออ
แม่ปุ้ยก็เลยซื้อนะ เห็นบ่
เขาเป็นดังย่างให้
นี่ล่ะ เลิศแรงแม่ปุ้ยเลิศมากเลยค่ะ
จ้าขอบคุณ ค่ะ
สีชมพูหวานแหวว ซื้ออยู่งานใดล่ะนี่
ร้านพาไปซื้อ ร้านมาพาไปซื้อ
อ๋อ
แล้วเขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อย
อ๋อ เอาฝาก FC สิบอก FC ว่าจั่งใด
ต้องบอกว่าขอบคุณทุก ๆ คนที่ส่งมาสนับสนุนอิหยังก็สร้าง
ก็ จ้ะก็อุดหนุนอีกแหน่ก็ว่าไปตั่ว
เอออุด คันแม่นอั่นเพิ่นน่ะสุตนก็มีหยังก็มาอุดหนุนได้ค่ะ ผ่านลูกสาวได้
ผ่านแม่โดยตรงก็ได้เบอร์โทร
เออได้ 086 07 95769
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ